สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Daddy O นะครับ ใน EP นี้ Daddy ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะ เพราะว่า Daddy พาทุกคนไปเที่ยวไปซนกันที่ประเทศ Singapore ครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Daddy ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอคนละหนึ่งติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปของ Daddy ด้วยครับ Singapore นะก็อยู่ใกล้ๆประเทศไทยนี่เองนะครับ เดินทางด้วยสายการบินนะ บินไปก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ 2 ชั่วโมง 10 นาที 15 นาทีประมาณนี้ก็ถึง Singapore แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามีความประทับใจมากๆนะครับ กับการไปเที่ยว Singapore ครั้งแรกหลังจากโควิดนะครับ สนามบินโอ้โหสะอาดใหญ่นะครับ แล้วก็เร็วทันสมัยมากๆนะ เช็คอินเข้าไปตม.เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องนะครับ AI เอาพาสปอร์ตนะครับสแกนถ่ายรูปเสร็จจบเลยนะครับ เร็วมากนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Singapore เนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนานะครับ แล้วเป็นประเทศเล็กๆนะครับ เล็กขนาดไหนครับทุกคน ต้องบอกว่า Singapore เนี่ยมีพื้นที่นะครับราวๆ719 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เล็กขนาดที่ว่าเล็กกว่าครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครบ้านเราด้วยซ้ำนะครับ อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีพื้นที่ประมาณ 1,569 ตารางกิโลเมตรนะครับ เห็นไหม Singapore เนี่ยเล็กกว่ากรุงเทพครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วคนที่ Singapore นะครับก็มีอยู่ประมาณนะครับ6ล้านคนเท่านั้นเองนะครับทั้งประเทศ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่เล็กมากนะครับ แล้วก็เป็นเกาะนะทุกคน แต่อย่างที่บอกนะครับเขามีความเจริญก้าวหน้ามาก สิ่งที่เขาไม่มีเนี่ยเขาก็ชดเชยด้วยการพัฒนาคนเขานะครับ สิ่งที่เขาไม่มีเนี่ยที่ Daddy พูดถึงนะคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่ามีทรัพยากรทางธรรมชาติน้อยมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องนำมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ก็คือเรื่องของการพัฒนาคนนะเขาให้ความสำคัญเรื่องการศึกษามากๆนะครับภาษาหลักนะครับของ Singapore ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเด็กที่ Singapore ทุกวันนี้ก็เรียนใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักมาตลอดอยู่แล้วนะครับก็ Daddy พาทุกคนนะครับมาที่นี่เลยนะครับที่ Gardens by the Bay อย่างที่ Daddy บอกไปนะว่าเนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติเขาอะมีน้อยเขาพัฒนาคนนะครับ แล้วคนเขาก็มาพัฒนาชาตินะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญนะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่เรียกว่าเป็น man-made นะครับก็คือมนุษย์สร้างขึ้น 100% นะครับ Gardens by the Bay ครับความงดงามตามธรรมชาติที่เผยตัวอย่างน่าทึ่งนะครับ พื้นที่อันเขียวชอุ่มกว้างขวางดุจดังสวรรค์ในเมืองเลยนะครับ Gardens by the Bay เนี่ยก็ตั้งอยู่ใกล้กับพื้นน้ำของ Marina Bay นะครับอยู่ใจกลาง Singapore เลย แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนที่ยอดเยี่ยมนะครับของคนที่รักธรรมชาติ ต้องบอกนะว่าไม่ว่าคุณจะ อยู่ในวัยไหนนะลูกเด็กเล็กแดงนะครับวัยรุ่นผู้ใหญ่ นะครับหรือผู้สูงอายุนะไปเนี่ยเรียกว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถไปได้แล้วมันสนุกนะครับ Gardens by the Bay เนี่ยนะครับอยู่บนพื้นที่กว่า 101 เฮกตาร์นะครับหรือกว่า 600 ไร่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนสำคัญนะซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นและก็แตกต่างกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น Bay South Garden ส่วนที่ 2 เป็น Bay East Garden และส่วนที่3นะครับเป็น Bay Central Garden ต้องเรียกว่าเป็น Oasis นะครับที่เขียวชอุ่มร่มรื่น และที่เนี่ยนะครับแน่นอนว่าต้องได้รับรางวัลต่างๆ มากมายนะตั้งแต่เขาเริ่มเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2012 นู่นนะครับ รางวัลที่สวนสวยแห่งนี้ได้รับนะอาทิเช่นนะครับเป็น Landscape Award รางวัลภูมิทัศน์จาก World Architect News นะครับในปี 2013 หรือว่าจะเป็น Best Attraction in Asia Pacific นะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกจาก Travel Weekly ในปี 2015 หรือแม้กระทั่งรางวัล Best Attraction Experience นะครับประสบการณ์สถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดจาก Singapore Tourism Award ประจำปี 2019 นะครับ และนี่ก็จะเป็นจุดที่แดดดี้พาทุกคนนะครับมาเที่ยวใน EP นี้ มีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ลองไปดูกันนะ ตอนนี้แดดดี้ก็พาทุกคนนะครับ มาเข้าโดมนะ โดมเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 โดมหลักๆนะครับ ก็มีเป็น Flower Dome นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Cloud Forest นะครับนี่ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของ Flower Dome นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความงามของธรรมชาติที่ดึงดูดนะครับบรรดานักท่องเที่ยวให้มาเยือนใน Flower Dome แห่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน Bay South Garden นะครับ ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่สีเขียว กว้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้เรือนกระจกนะครับ ปรับอากาศขนาดใหญ่นะถึง 3 แห่งนะครับ แล้วก็ทำลายสถิติของการบันทึกสถิติ Guinness World Record นะครับ ใน ฐานะเรือนกระจกที่ใหญ่ที่สุดในโลกปี 2015 ครับ เห็นไหมใน ที่แดดดี้พาทุกคนดูเนี่ยใหญ่จริงๆนะครับ ภายในเรือนกระจกเนี่ยต้องบอกว่าอากาศเย็นฉ่ำนะครับ อากาศเย็นสบายมากๆ และทุกคนอาจจะคิดในใจนะโอ้โห พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้แล้ว ต้องใช้พลังงานขนาดไหนนะครับเพื่อจะสร้างความเย็นปรับอากาศในนี้ได้ คือข้างนอกร้อนขนาดไหนนะครับ แต่เข้ามาในนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากๆ อากาศดีมากๆครับ ทุกคนอาจจะไม่ทราบนะว่า เครื่องปรับอากาศนะครับที่ปรับอุณหภูมิให้เย็นอยู่ตลอดทั้งวันนะใน Flower Dome แห่งนี้นะครับ ภายใต้ Flower Dome เนี่ยเขาขุดเป็นอุโมงค์สร้างเป็นโรงไฟฟ้า พลังงานขยะครับคือเขาเอาขยะเนี่ยในเมือง Singapore เนี่ยนะครับเอาเข้ามา แปรรูปนะครับ มาเป็นเรียกว่ารีไซเคิลนะครับออกมาเป็นพลังงานหมุนเวียน ใช้เป็น แหล่งไฟฟ้าสำคัญในการปรับเครื่องอุณหภูมิสร้างปรับอากาศภายในโดมต่างๆที่ Gardens by the Bay นะครับ เห็นไหมครับเขา เรียกว่ารักธรรมชาติมากๆนะครับแล้วก็เรียกว่าลด การใช้พลังงานไฟฟ้านะครับจากแหล่งอื่นๆใช่ไหมที่จะเรียกว่าอะไรนะ อาจจะทำให้ความเดือดร้อนโลกได้นะครับนั่นเนี่ยเห็นไหมเขาใช้พวก มูลขยะต่างๆเนี่ยนะครับมาแปรรูปแล้วก็มาใช้เป็นพลังงานปรับอากาศนะครับ ภายใน Garden by the Bay โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเนี่ยอากาศเย็นสบายมากๆเนี่ยนะครับมาจาก พลังงานขยะนั่นเลยนะครับอยู่ใต้โดมแห่งนี้นั่นเองนะครับ ภายในเรือนกระจกแห่งนี้นะครับก็มีพันธุ์พืชและก็ดอกไม้นานาชนิดนะครับจาก5ทวีปตั้งแต่ต้น มะกอกเก่าแก่นับพันปีนะเนี่ยทุกคนก็ดูไปเห็นไปนะครับต้นใหญ่ๆนั่นเลยนะครับไปจนถึงดอกแมกโนเลียแล้วก็กล้วยไม้นะครับ Flower Dome เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์นะครับเฉพาะของ Garden by the Bay เลยขณะเดียวกันก็ยังมีสวรรค์แห่งดอกไม้นะครับให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกันด้วยตอนที่แดดดี้ไปนะเขาก็มีนิทรรศการพิเศษนะครับเป็นดอกซากุระครับก็ดอกซากุระก็มาเบ่งบานภายใน Flower Dome ที่ Garden by the Bay นี้ด้วยนะครับเนี่ยเขาก็จะมี กิจกรรมมีนิทรรศการนะครับหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็น ช่วงนี้ที่แดดดี้ไปนะครับก็จะเป็น ดอกซากุระนะครับจากญี่ปุ่น แล้วก็จะจัดบรรยากาศทุกอย่างเนี่ยจำลองความเป็นญี่ปุ่นนะครับ มาอยู่ในโดมแห่งนี้อันนี้ก็จะถือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าภายในโดมเนี่ยโอ้โหใหญ่มากแล้วก็แบ่งเป็นหลายโซนนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมี ดอกไม้ต่างๆจากทั่วโลกเลยนะครับมาอยู่ที่นี่ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวแดดดี้จะพาทุกคนไปเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นCloud Forest นะครับ Cloud Forest เนี่ยก็จะเป็นเรือนกระจกแห่งที่3นะครับภายใน Garden by the Bay เนี่ย อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นภูมิทัศน์ภายใต้หมอกเย็นฉ่ำนะครับก็จะมีทั้งพืชผักที่หายากแล้วก็ทัศนียภาพที่สวยงามน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ สูงขึ้นไปเนี่ยเหนือต้นเฟิร์นนะครับแล้วก็ต้น หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะจะมีเรียกว่าเป็น Cloud Mountain นะครับอันนี้ถือว่าเป็นโครงสร้าง น้ำตกจำลองนะภายในร่มนะครับเป็น man-made นะคือมนุษย์สร้างขึ้นนะครับสูงถึง 35 เมตรนะครับทุกคนอันนี้ก็จะปกคลุมไปด้วย พืชผักสีเขียวชอุ่มนะครับดอกไม้ภายใต้หมอกม่านนะครับจินตนาการเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเหมือนกับโลดแล่น เหมือนเราอยู่ในภูเขาที่เขียวชอุ่มนะสูงตระหง่านนะครับและข้างบนนะยังมีเรียกว่าเป็นสกายบริดจ์นะครับเป็นสกายวอล์กให้เดินนะครับให้เดิน เรียกว่าโอ้โห ทั้งเสียวทั้งสวยนะครับเพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยเขาได้มีการออกแบบให้คุณเนี่ยเหมือนกับเดินเข้าไปแล้วก็ สัมผัสกับบรรยากาศ ป่านะครับในแต่ละ รูปแบบนะครับ บางช่วงก็จะมีดอกไม้แปลกๆใช่ไหมครับบางช่วงเนี่ยก็จะโอ้โห กลายเป็นเมืองหมอกนะครับได้เห็นเฟิร์นได้เห็นอะไรที่มีความแบบ ชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็บนสุดนะครับก็จะเป็นจุดเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดนะครับของตัว Skywalk นะครับก็จะอยู่บนจุดที่สามารถเห็น น้ำตกนะครับจากด้านบนสุดไหลลงมาข้างล่างนะครับก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวนะคือคิดไม่ถึงนะครับว่า ในสวนเขาจะสามารถ สร้างประสบการณ์อย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เดินลงมานะครับจริงๆแล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะครับก็ขึ้นด้วยลิฟต์แล้วก็เดินลงก็ได้หรือจะลงด้วยลิฟต์ก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่า ทางเดินเนี่ยเขาก็มีบริการให้กับ ทุกๆคนนะครับเป็น universal เลยนะไม่ว่ารถเข็นวีลแชร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับเขาให้ความสำคัญกับทุกคนจริงๆนะที่ Singapore นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเป็นใครนะครับ ไปเที่ยวได้หมดเลยนะที่นี่นะครับ จริงๆเขาก็มีอีกส่วนหนึ่งนะที่ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับว่าเป็นส่วนแนวตั้งหรือเป็น Super Tree Grove นะครับตรงนั้น Daddy ไม่ได้ไปนะแต่ว่าก็เดี๋ยวเล่าได้นะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ออกไปเพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยโอ้โหอากาศร้อนมากๆนะครับนะเมืองไทยอยู่ประมาณแบบ30ปลายๆ40 องศานะ Singapore ก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับอากาศข้างนอก Singapore ก็ร้อนนะครับแต่ข้อดีก็คือเขาไม่มี PM 2.5 นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอากาศที่สะอาดนะแต่ว่าก็ร้อนนะครับทุกคน ส่วนแนวตั้งด้านนอกนะที่ Daddy ไม่ได้ไปนะครับก็จะเรียกว่าเป็น Super Tree Grove นะครับถ้าใครยังนึกออกนะเป็นต้นไม้ตัวสูงๆตระหง่านนะเป็นต้นไม้ปลอมนะครับ เรียกว่าสร้างเป็นกลุ่มนะสูงลิบลับอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ Super Tree เนี่ยเป็นสวนแนวตั้งนะมีความสูงตั้งแต่ 25-50 เมตรนะครับเป็นโครงสร้างแบบหอคอยเชื่อมกันนะจะมีทางเดินเรียกว่าเป็น OCBC Skyway นะครับคือเชื่อมต่อกันหลายคนก็จะชอบไปถ่ายรูปตรงนั้นนะเวลาค่ำๆนะครับเขาก็จะสวนป่าตรงนี้ก็จะสว่างไสวเปิดไฟนะครับมีการแสดงแสงสีเสียงเป็น อย่างที่ทุกคนน่าจะพอจินตนาการได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความงดงามนะแล้วก็จะมีเป็น Super Tree Observatory นะครับเป็นจุดชมวิวใน Super Tree ด้วยมีหอชมวิวนะครับสูง 50 เมตร อันนี้ก็จะเห็น มุมกว้างของมารีนาเบย์นะครับหรืออ่าวมารีนาเนี่ยได้อย่างเต็มตางดงามไม่มีอะไรหมดมาบดบังด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางนะครับเรียกว่าให้ทุกคนได้ ซึมซับนะครับบรรยากาศธรรมชาติ ใน Gardens by the Bay ครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็เป็นความน่ามหัศจรรย์มากๆเรียกว่ามนุษย์เราสามารถรวบรวมพันไม้ที่หายากจากทุกมุมโลกจริงๆนะทุกคนเอาเข้ามาจำลองอยู่ในนี้ได้นะครับก็ดูภาพบรรยากาศกันเพลินๆได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นการเดินทางสู่ Gardens by the Bay นะครับ